สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวันหยุดมื้อนี้พามาฉีดปุ๋ยมันครับ มันอายุ หนึ่งเดือนนี่กับอีกเก้ามื้อนะครับมันผมปลูกหนึ่งเมษาครับ นี่ครับสูตรปุ๋ยผม กะปิครับกะปิ ใส่ไปเลยครับกะปิ ตามด้วยเอ็มร้อยครับ เอ็มร้อยนี่กาเอาประมาณสองฝาครับ กาเอา น้ำหมักไข่ตัวสารครับอันนี้เฮ็ดเองครับ ขวดเอ็มร้อยหนึ่ง น้ำหมักปลาครับ หมักจากปลาแล้วก็ กาบกุ้ง ขวดเอ็มร้อยหนึ่งครับอันนี้ก็เฮ็ดเองครับ ใส่ไปเลยครับ ผสมกันไปเลย แล้วก็ตามด้วย น้ำขี้หมูครับน้ำขี้หมูสองขวด กับที่ประมาณสองลิตรกว่าครับ สำหรับมันอายุหนึ่งถึงสองเดือนนะครับ หนึ่งถึงสองเดือน จะใช้อัตราประมาณเท่านี้แหละครับหนึ่งถึงสองเดือนผมใช้อัตราเท่านี้ครับ หนึ่งถึงสองเดือนนี้ที่ใส่สองขวดครับน้ำขี้หมู แต่ว่าบ่รู้ว่า คนอื่นใส่เท่าใดแต่ผมใส่อัตราเท่านี้มันผมก็งามดีครับ แล้วก็ใบบ่ไหม้ครับ แล้วก็ตามด้วยสารจับใบครับ น้ำยาล้างจานนั่นเองครับ น้อยนึงครับ สูตรปุ๋ยผมก็มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวไปท้ายตอนฉีดให้เบิ้งครับ ขีดเสร็จแล้วครับพี่น้อง พามายางเบิ้งมันบัดเนี่ย มันของของของผมก็ปลูกแบบบ่ยกร่องครับตามสูตรอาจารย์ท้องธรรมดาครับ เราบอกว่าบ่ต้องยกร่องว่าท่าน ความชื้นของดินมันที่ได้สม่ำเสมอหากของมันนี่ที่หากินได้ไกลครับ หัวมันที่ยาวครับหัวมัน หัวมันที่ยาว แล้วอีกอย่างหนึ่งความสำคัญของการแช่ดูกมันนะครับ ของผมนี่ แช่ไว้ชั่วโมงหนึ่งครับแล้วก็มาใส่ถุงปุ๋ย บ่มไว้อีก สามคืนครับค่อยเอามาปลูก อัตราการเกิดก็ที่ประมาณแปดสิบขึ้นครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น แต่ของผมนี่ประมาณเก้าสิบค่ะประมาณนี้นะครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ นี่แหละครับมันเดียนกับอีกเก้ามือครับเนี่ยของผม ที่ประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ฉีดปุ๋ยขี้หมูทุกอาทิตย์ครับ ตามสูตรตอนต้นคลิปแหละครับที่ให้เบิ้งนะครับ ของผมที่มันผมนี่ที่เสมอกันทั่วแปลงนะครับ ผมมีพลาดเลย ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นั่นนะครับช่อง YouTube เกษตรวันหยุดไทยบ้านเฮาครับ และขอขอบคุณผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นั้นนะครับ เพื่อที่ได้เฮ็ดคลิป ต่อไปให้พวกเจ้าเบิ้ง มื้อนี้ขอบคุณครับ ที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ